About you guys today that
32 คะแนนนะ ต่อไปหมูนกกระยาง นกกระยางตรงนี้ ไปหมูดอกกล้วยไม้ ดอกชบา วิ่งเลยนะครับ ผมพยายามจะหาลูกเสือ ไม่มีเลย อ๋อมีหมูเดียว มาเช็คกัน32 คะแนน ไม่อีกก็ไม่อีกอ้าว วิทยาวุฒิ ครับขอเชิญท่านผู้ กำกับครับสี่ท่านมาเลยครับท่านผอ.นะผอ.เลย สี่ท่านครับสี่ท่าน ผมชอบกันเลยครับ ส่วนหมู่อื่นนะหมู่อื่นก็ใกล้เคียงกันนะ ต่ำสุดก็28คะแนนนะนอกนั้น28 29 30แต่วันนี้ให้ เกณฑ์คือ32นะ32คะแนน นะครับ อ้าวตบมือตบมือ ตบมือไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ของมารับมือขวา รับมือขวา ครับออกมาแสดงความยินดีด้วยนะครับมือซ้าย
ไปเรียนที่ไม้งามของเราเลยนะวันนี้ไปเรียนตรงไหนโชว์เลยว่าของเรานั้นมีศักยภาพแล้ววันนี้มีแค่4หมู่แล้ววันนี้มีแค่4หมู่ นะเอาไปตัวแถวตรง ขวานั้น
ให้ มาเข้าแถวเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนฐานนะครับ สัญญาณนกหวีดที่2ให้ดำเนินการเปลี่ยนฐานได้นะครับฐานละประมาณ 1
หมูไก่ฟ้าหมูนกเขา
บอกน้องด้วยหมู่อะไรครับ
หมู่ศรีสุริโยไทยแล้วก็หมู่อะไร
คุณครูตราวัตี ฐานที่6นะครับและคณะที่มีคำสั่งอยู่ที่ฐานที่6นะครับให้ไปประจำที่ฐานด้วยนะครับ
เดี๋ยวพัก
เราเปลี่ยนฐานได้ครับ
อ้าวฐานนี้คือฐานที่3เรื่องของอะไร ผายปอด
ท่านน้ำก่อนเลยนะเริ่มแรกก่อนเลยนะ
เคยเห็นป่ะผายปอดอะ เขาทำยังไงอะ ฮะ ปากกัดปากไง เอาเมา
ไปเร็วรวมหมู่ไปหมู่มัน เดี๋ยวไปไว้ข้างหลังไปไว้ตรงนู้นนะ ไปรวมไม้งามสิครับเร็ว โอ้เร็วเร็ว รวมไม้พองรวมไม้งามโอ้เลยรวมพอง เดี๋ยวเธอเอาไปไว้ตรงนู้นสิเธอก็มาชนไปไว้ข้างหลังโอ้ย
มันย่อเนี่ยเธอตัวต่ำให้มันนั่งลงนี่ มาผูกข้างหลังนี่ แต่เราเห็นไหมเนี่ย
ได้รู้ว่ามัน
ขัดสมาธิ ไม่ใช่กูบอกมันไม่รอดนะเขาจะพูดติด นี่เขาบอกให้เปลี่ยนฐานไง หรือเข้า
แล้วมันเห็นภาพไหมเราไหนดูได้ล่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหายไปอ่านปื้นเร็ว
จริงไง
แล้วไปถึงงูเขารับ
ลองผสมลองทำสิ
ไม่ก็มาฝึกตรงนี้เนี่ย เอานั่งลงวางพอง วางพอง ก็คือมันไม่มีอ่ะ
มีไม้นี่อีก
สมมุติมาช่วยกัน
สมมุติอ่ะลองสิ อ่ะลอง สองฝั่งเลย น่าเชือกมีนะลูก
ตัวแทนเลยทำมาเลย
น้องนะจับคู่กันลูกเร็วจับคู่กัน จับคู่กันเอาได้แล้วอะไรวะจับคู่กันเลยลุกไปลุกไปหากันไอ้ ไม่ได้ลูกให้เพื่อนหัน
อุ้ยเกลียดแก่
มึงใช้มือไม่เอา จับให้คุณแล้วตัวอย่างไง ตัวอย่างจับคู่ จับเป็นไม่ใช่ม้วนกลมนะ
เอานั่งครับหลักปสี่เลยปสี่เลยตัวเตี้ย ครับแต่เป็นเฮ้ยมาเจอคนป่วยทำไงเนี่ย ตกต้นไม้เลยเนี่ยไปในป่าปีนอะไรหลังนกตกต้นไม้นี่ขาหักเธอไปกัน3 คนทำไงดีเนี่ย เอาออกมาหาทุบ หรือกระทืบซ้ำเลย
ต้องมันกลับ
ไหวนะไม่ไหวแล้ว
มีสองอย่าง
สองอย่างเอาคุณชอบบอก
ประคองอันนี้ประคองบ่าเดี๋ยวนี่ยังไม่ต้องลุกดิยันเฉยยันที่ขาข้างเดียวข้างเดียวยันมาข้างยันมาข้าง อันนี้ล็อกบ่างอเข้าด้วยงอเข้าด้วยงอเข้าด้วย
เขา
ปีกเขาปีกค่อยค่อยค่อย มันใช้ได้ขาไงมันใช้ได้ขาเนี่ย แต่ตัวมันต่ำ
แล้วอุ้มไอ้นี่ไป เอาตรงตัวเท่าๆกัน
ทิ้งลงไปไอ้ตรง
ดิบเลยดิบเลย โดนรถชนมาเลยเนี่ย
หมูไร หมูไรดูหมูไร
จอด
รู้สึกว่าจะอ่อนเพลียเพลียแรงพอสมควร ยังไงครับสนุกไหม บางคนก็สนุกบางคนก็บอก ไม่สนุก ไหนใครสนุกบ้างยกมือดิ โอ้ยังมีสนุกอยู่ทางโน้นไม่สนุกเลยนอนแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหม อะ เมื่อคืนเนี่ย ครูมาเที่ยงคืนครึ่งครูมาเดินรอบๆเนี่ยยังโอ้ยังกำลังหวีเข้าหม้อ แขวนไว้ ที่พุ่มตลาดแล้วก็แห่มาเข้าใจไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้นะ เดี๋ยวไอ้สองตัวนั้นหยุดทุกคนเอากระติกยิงมึงเหนือ คนนึกว่าอีแรงมาจะจริงใช่ไหม อ่ะ สองหมู่นี้ทำอะไรนะ อะไรนะ สองหมู่นี้ทำอะไร
บ้าน้ำเย็นมันร้อนมันร้อน
น้ำเมื่อกี้นี่มึงเทใส่ หมูมัก
ดูนะน้ำแข็งละลาย ไปเรื่อยๆอ่ะ
ผ่าน
เก่งน้ำแข็งหยุดก่อนตอนนี้
น้ำแข็งไม่ไปเอานะใส่เลยนะนี่หรอ
ป๋ามี
ทำไมต้องมาไม่อ่ะมันเหนื่อยป่ะ มันกลัวมาทำโอ้โหต้น
โอ้จะตายมึง
เฮ้ยตัดยัง
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะอ๋อจะหั่นหมู
ไม่ต้องทอดไข่ไงต้น ทอดไข่ใส่หมูยอมัดอ่ะ เอาบ่เฮ้ย